สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ หรือว่าวิทยาการคำนวณนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับเรื่องเดิมนะคะ ก็คือการเขียนโปรแกรมแบบเป็นลำดับนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Scratch นะคะ การเพิ่มฉากการแก้ไขฉากหลังนะคะ ปกติแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการเพิ่มตัวละครนะคะ แล้วก็การแก้ไขตัวละครใช่ไหมคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนในเรื่องการเพิ่มฉากหลังนะคะ แล้วก็การแก้ไขฉากหลังกันนะคะ เรามาดูกันนะคะก่อนอื่นนะคะ จะทบทวนบทเรียนกันก่อนนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ หรือว่ากิจกรรมที่ผ่านมานะคะ คุณครูให้นักเรียนนะคะ ทดลองออกแบบนะคะ โค้ดคำสั่งนะคะ ให้พาแมวไปหาปูและพูดสนทนาแนะนำตัวเองใช่ไหมคะ ให้แมวเนี่ยเดินไปหาปูนะคะ แล้วก็พูดทักทายนะคะ แล้วก็แนะนำชื่อเล่นแล้วก็ชื่อจริงของนักเรียนใช่ไหมคะ บล็อกคำสั่งที่ใช้นะคะในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็คือไปที่0นะคะx y เท่าไหร่ใช่ไหมคะ2นะคะเคลื่อนที่นะคะให้ตัวละครเนี่ยเคลื่อนที่ไปกี่ก้าวกี่ก้าวนะคะ3นะคะ หันไปในทิศทางกี่องศานะคะไม่ว่าจะเป็น 90 80 นะคะ180 องศาลบ90 องศาใช่ไหมคะ4นะคะคำสั่งเมื่อคลิกนะคะ อันนี้ก็เป็นคำสั่งเริ่มต้นเลยใช่ไหมคะต่อมานะคะข้อที่5ก็คือการรอนั่นเองนะคะ รอกี่วินาทีนะคะเป็น ให้ตัวละครนะคะ อย่างเช่นให้ตัวละครเนี่ยเดินไปด้านขวานะคะ ก่อนที่ให้ตัวละครเดินไปด้านขวาเนี่ยก็ให้มันรอสัก1นาทีนะคะ ค่อยเคลื่อนที่ไปด้านขวามือนะคะ ก็ใช้คำสั่งรอคั่นกลางก็ได้นะคะ ต่อมานะคะข้อที่6นะคะคำสั่งข้อที่6นะคะคุณครูก็ให้นักเรียนเนี่ยเพิ่มนะคะการพูดสวัสดีนะคะ หรือว่าพูดกล่าวทักทายอื่นๆนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะเปลี่ยนบทสนทนาตรงนี้ได้นะคะ อันแรกเนี่ยอาจจะเป็นสวัสดีนะคะ อันที่2ก็อาจจะบอกว่าฉันชื่อว่านะคะอาเกตนะคะ หรือว่าแนะนำเป็นชื่อจริงเลยก็ได้นะคะมันก็จะมีหลากหลายแนวนะคะ หรือว่าจะแนะนำมากกว่านี้ก็ได้ใช่ไหมคะ อย่างเช่นชอบกินอาหารอะไรนะชอบสัตว์อะไร สีอะไรนะคะ แม้กระทั่ง งานอดิเรกเนี่ยชอบอะไรนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะใส่เข้ามาได้ใช่ไหมคะอ่ะต่อมานะคะ กิจกรรมที่ผ่านมานะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนนะคะ เพิ่มตัวละครมาอีกหนึ่งตัวละครนะคะให้มี2ตัวละครใช่ไหมคะจำได้ไหมเอ่ยแล้วให้ตัวละครที่หนึ่งเนี่ยเดินไปหาตัวละครที่2นะคะก็คือแมวเนี่ยไปหาปูนั่นเองนะคะ แล้วก็ให้ทำไมคะ พูดทักทายสวัสดีเป็นบทสนทนานะคะ แนะนำชื่อของนักเรียนเองนะคะของแต่ละคนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะเรามาดูกันต่อเลยนะคะอ่ะ คุณครูนะคะให้นักเรียนนะคะ เพิ่มตัวละครมาหนึ่งตัวละครใช่ไหมคะ อาจจะเป็นทำไมคะ ของคุณครูเนี่ยให้เพิ่มเป็นปูใช่ไหมคะแล้วก็เอาปูเนี่ยมาไว้ด้านข้างๆใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะให้ทำไมคะใส่โค้ดคำสั่งนะคะจากตัวอย่าง6โค้ดคำสั่งนะคะให้ตัวละครแมวนะคะเดินไปหาปูใช่ไหมคะทำได้อย่างไรบ้างนะคะเรามาดูกันนะคะอันแรกนะคะครูจะใส่ มาที่บล็อกคำสั่งเหตุการณ์นะคะจากนั้นเนี่ยคุณครูก็จะเลือกคำสั่ง เมื่อคลิกนะคะเมื่อคลิกนะคะ จากนั้นนะคะคุณครูก็จะมาร์กจุดไว้นะคะโดยใช้คำสั่งไปที่ x y เท่าไหร่นะคะ x ตำแหน่ง ลบ162นะคะ y อยู่ตำแหน่งที่2นะคะอ่ะ ทำไมถึงเป็นตำแหน่งนี้นะคะเพราะว่าตำแหน่งที่แมวอยู่ปัจจุบันนะคะในตรงเวทีตรงนี้นะคะอยู่ในตำแหน่ง x เท่าไหร่คะ ลบ162และ y 2นั่นเองนะคะคุณครูอยากให้มันอยู่จุดนี้นะคะครูก็มาร์กไว้นะคะจากนั้นเนี่ยคุณครูก็อยากจะ ใช้นะคะเวลานะคะควบคุมนั่นเองนะคะรอสัก2วินาทีนะคะแล้วก็ให้ตัวละครนะคะเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะประมาณ100นะคะสมมุติว่า100นะคะมันก็จะทำไมคะ ไปตำแหน่ง x ลบx นะคะลบ162 y ลบ2นะคะรอ2วิแล้วมันก็จะเคลื่อนไป109นะคะอ่ะอันนี้นะคะมันยังไม่ถึงปูนะคะนักเรียนจะเพิ่มอีกหนึ่งคำสั่งก็ได้นะคะ100นะคะ หรือว่านะคะนักเรียนจะเปลี่ยนอันนี้เป็น200ก็ได้นะคะอ่ะลองดูสิคะว่าตอนนี้เนี่ยไปหาปูหรือยังนะคะตอนนี้เนี่ยแมวนะคะไปหาปูแล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นนะคะคุณครูก็จะทำไมคะ มีบทสนทนานะคะก็คือไปที่รูปลักษณ์นะคะให้แมวเนี่ยพูดนะคะสวัสดีนะคะ อ่ะสวัสดีนะคะเมื่อถึงแล้วให้พูดสวัสดีนะคะแต่ว่าก่อนที่จะถึงเนี่ยคุณครูให้มันรออีกสัก1 วินาทีดีกว่านะคะ เคลื่อนที่นะคะแล้วก็พูดสวัสดีนะคะจากนั้นนะคะคุณครูก็จะให้มันพูดทำไมคะแนะนำตัวเองนะคะชื่อเล่น นะคะ เกตนะคะอ่ะชื่อเล่นเกตแล้วกันนะเห็นไหมคะ สวัสดีนะชื่อเล่นเกตนะคะอ่ะ แล้วก็ใส่ชื่อจริงด้วยนะชื่อจริงนะคะ ชื่อจริงนะว่าอะไรนะคะครูเอาอีกอันนึงแล้วกันนะคะ มันจะยาวไปนะคะ วราพร ชัยจินดานะคะ มันก็จะรันตามคำสั่งนะคะที่ครูสั่งไว้นะคะตั้งแต่อันแรกนะคะถ้าครูคลิกนะคะให้ไปจุด x ที่เท่าไหร่ y ที่เท่าไหร่นะคะจากนั้นก็รอ2วินะคะแล้วก็เคลื่อนที่ไปด้านหน้านะคะ209นะคะแล้วก็รออีก1วินะคะให้พูดตามลำดับนะคะอันแรกก็คือสวัสดีนะคะอันที่2เนี่ยชื่อเล่นเกตนะคะอันที่3นะคะชื่อจริงนะคะ อันที่4นะคะวราพรชิจินดานะคะมันก็จะรันตามคำสั่งที่คุณครูสั่งไว้นั่นเองนะคะ แต่ว่าของใครนะคะ อาจจะหมุนผิดทิศทางนะคะถ้า นักเรียนต้องการที่จะให้มันนะคะหันไปในทางไหนนะคะนักเรียนก็แทรกหันไปในทิศทางก็ได้นะคะอ่ะจุดเริ่มต้นนะคะให้มันหันไปในทิศทาง90องศานะคะก็คือหันไปในหาปูนั่นเองนะคะเห็นไหมคะ อ่ะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการจุดมาร์กไว้นะคะเพื่อทำไมคะไม่ให้แมวนะคะหันไปในทิศทางอื่นนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นคำสั่ง คร่าวๆนะคะที่ ทำให้แมวนะคะเคลื่อนที่ไปหาปูนะคะแล้วก็พูดบทสนทนาทักทายนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูกันต่อเลยดีกว่านะคะการเพิ่มฉากหลังนะคะเพิ่มยังไงนะคะ อาจจะมีหลายคนนะคะรู้วิธีการเพิ่มฉากหลังแล้วนะคะแต่ว่ายังมีอาจจะมีหลายคนนะคะที่ยังไม่ทราบนะคะว่าเพิ่มฉากหลังเนี่ยเพิ่มยังไงใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เรามามุมด้านล่างสุดนะคะ มันจะอยู่ข้างๆกับการเพิ่มตัวละครเลยนะคะ นักเรียนจะอยู่ด้านล่างนะคะ ที่ลูกศรเนี่ยชี้อยู่ตอนนี้เลยนะคะ นักเรียน มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ในกรอบสีแดงนะคะ ที่คุณครูเนี่ยขึ้นหน้าจอมาตรงนี้เลยนะคะ มันก็จะมีให้เลือกเหมือนตัวละครเลยนะคะ นักเรียน อันแรกนะคะก็คือการอัปโหลดฉากหลังนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะอัปโหลดจาก เครื่องคอมพิวเตอร์ของนักเรียนได้นะคะ อย่างเช่นนักเรียนต้องการที่จะอัปโหลด ใช้รูปของตัวเองนะคะ เป็นฉากหลังก็ได้นะคะ ก็อัปโหลดนะคะ แล้วก็ไปที่ไฟล์นะคะ ที่รูปภาพนั้นจัดเก็บนะคะ แล้วก็อัปโหลดลงนั่นเองนะคะ ต่อมานะอันที่2นะคะก็คือเซอร์ไพรส์นะคะเซอร์ไพรส์ในที่นี้นะคะ ก็เหมือนเป็นการสุ่มนะคะ นักเรียนสุ่มนั่นเองนะคะ ว่าถ้าเราคลิกเซอร์ไพรส์ปุ๊บนะคะ มันก็จะสุ่มฉากหลังมาให้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะอันที่3นะคะวาดรูปนะคะ วาดรูปในที่นี้นะคะ เราสามารถที่จะวาดรูปขึ้นมาเองได้นะคะ อย่างเช่นนักเรียนต้องการที่จะวาดอยากได้รูปวงกลมธรรมดานะคะ วงกลมสีแดงนะคะ มีหมวกสามเหลี่ยมนะคะสมมุตินะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะวาดรูปขึ้นมาเองได้นะคะ โดยใช้ตัวที่3ตัวนี้นะคะ หรือว่านะคะนักเรียนจะเลือกฉากหลังเองนะคะ โดยคลิกที่ตรงสีเขียวตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่า อะไรคะ ไปคลิกที่แว่นขยายตรงนี้ก็ได้นะคะ ได้2ตัวนะคะ มันก็จะไปไหมคะ หน้านี้เลยนะคะ หน้าฉากหลังของโปรแกรมนะคะ ที่เขามีมาให้นะคะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นักเรียน แล้วของเขาเนี่ยก็แบ่งเป็นหมวดหมู่ให้ด้วยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นหมวดความเพ้อฝันนะ ดนตรีกีฬานะ นอกบ้านในบ้านอวกาศใต้น้ำนะคะ ลวดลายนะคะ มันก็มีให้นะคะ มีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ นักเรียนที่นักเรียนอาจจะสนใจแล้วก็ชื่นชอบใช่ไหมคะ สมมุติว่าคุณครูเลือกมา1รูปนะคะ ตามที่ลูกศรคุณครูชี้เลยนะคะ ครูเลือกมา1รูปภาพนะคะ มันก็จะ ขึ้นมาทำไมคะ ใน เวทีของเรานะคะ ในส่วนเวทีของเรานะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ สวยงามเลยนะคะ ตรงแสดงผลลัพธ์ของเรานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ การแก้ไขฉากหลังนะ การแก้ไขฉากหลังตรงนี้เนี่ยทำได้ กี่วิธีบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ การแก้ไขฉากหลังนะคะ แก้ไขยังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาคลิกตรงที่เวทีก่อนนะคะ คลิกมาที่เวทีก่อนนะคะจากนั้นนะคะเราก็มาเลือกคำว่าฉากหลังนะคะ หน้าฉากหลังนะคะ จากนั้นเนี่ยมันก็จะโชว์มาใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยเพิ่มฉากไปกี่ฉากนะคะอันนี้ของครูมีแค่1ฉากนะคะ1ฉากหลังนะคะ รูปภาพนะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ โดยทำไมคะ เพิ่มนะคะเส้น เพิ่มตัวอักษรนะคะ เพิ่มวงกลมสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ แต่ว่านะคะ การปรับแต่งตรงนี้นะคะ นักเรียนสามารถที่จะปรับแต่งได้เป็น2แบบด้วยกันนะคะ 2วิธีด้วยกันนะคะ ก็คืออะไรคะ การ แปลงเป็น bitmap นะคะ bitmap นะคะ ตรงนี้นะคะ แปลงยังไงนะคะ ต่างกันยังไงนะคะ เหมือน ก็สามารถที่จะเพิ่มวงกลมสี่เหลี่ยมเส้นได้นะคะแล้วอีกอันนึงล่ะ อีกอันนึงนะคะ คือเวกเตอร์นะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นไหมคะว่าถ้าเป็นเวกเตอร์นะคะ เครื่องมือมันจะทำไมคะ เปลี่ยนไปนะคะ เดี๋ยวเราลองดูอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้เนี่ยเป็น bitmap นะคะ bitmap ตรงนี้นะคะ เป็นทำไมคะ เครื่องแบบแบบนี้ใช่ไหมคะ เครื่องมือแบบนี้นะคะ แล้วถ้าเป็นเวกเตอร์นะคะ เครื่องมือก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ นักเรียนมันใช้แตกต่างกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูนะคะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะ การเพิ่มฉากหลังนะคะ มีด้วยการ 4 วิธีนะคะ การเพิ่มฉากหลังนะคะทำให้ ฉากหลังขาวๆของเราเนี่ยน่าสนใจนะคะ น่าดึงดูดยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ใช่แค่พื้นหลังขาวๆธรรมดานะคะ อย่างเช่นนะคะ การเลือกฉากหลังนะคะ ก็เลือกฉากหลังที่เขาเนี่ยมีมาให้นะคะ ของโปรแกรมใช่ไหมคะ หรือว่าจะวาดเองนะคะ หรือว่าจะเซอร์ไพรส์นะคะ หรือว่าจะอัปโหลดนะคะ อันนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะอัปโหลดจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของนักเรียนได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นเซอร์ไพรส์นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ เมื่อครูคลิกคำว่าเซอร์ไพรส์นะคะ มันก็จะซูมมาให้นั่นเองนะคะ หรือว่าวาดรูปนะคะ มันก็จะทำไมคะ ให้นักเรียนเนี่ย ออกแบบเองนะคะ อันนี้คุณครูก็ออกแบบเป็นเส้นถนนเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือวาดรูปฉากพื้นหลังนั่นเองนะคะ สามารถที่จะลงสีพื้นหลังได้นะคะ ต่างๆได้เลยนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งเปลี่ยนเป็นสีเส้นนะคะก็ได้นะคะเห็นไหมคะ ได้หมดเลยนะคะขยายเห็นไหมคะ ลดขนาดนะคะก็ได้หมดเลยนะคะแม้กระทั่งจะเพิ่มอะไรคะวงกลมนะคะมีอยากได้ขนาดเท่าไหร่ใหญ่ๆเลยนะคะคุณครูก็สามารถที่จะเพิ่มขนาดได้นะคะเห็นไหมคะ ปรับแต่งก็ได้นะคะเป็นวงรีก็ได้นะคะ อันนี้เนี่ยก็คือการทำไมคะวาดรูปนั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะถ้า เลือกฉากหลังธรรมดานะคะจากโปรแกรมที่เขามีมาให้นะคะ มันก็จะมีให้เลือกมากมายเลยนะคะแบ่งเป็นหมวดหมวดนะคะหมวดเพ้อฝันนะคะดนตรีนะคะกีฬานะคะนอกบ้านนะคะ ในบ้านนะคะในบ้านต่างๆนะคะข้างในนะคะข้างในอาคารหรือว่าจะเป็นอวกาศนะคะ อวกาศก็มีนะคะน่ารักสวยงามนะคะแม้แต่ใต้น้ำก็ยังมีนะคะหรือว่าลวดลายต่างๆก็มีด้วยเช่นกันนะคะนักเรียนก็เลือกมาหนึ่งรูปภาพนะคะนักเรียนชอบตัวละครไหนนะคะเห็นไหมคะคุณเลือกมาสักหนึ่งตัวละครนะคะ หนึ่งฉากพื้นหลังนะคะ มันก็จะโชว์มาแบบนี้เลยนะคะต่อมานะคะถ้านักเรียนต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงฉากพื้นหลังนะคะ ปรับแต่งฉากพื้นหลังนะคะก็อย่างแรกเลยนะคะมาคลิกที่เวทีก่อนนะคะเราจะสังเกตเห็นนะคะว่าคำว่าตรงเวทีตรงนี้นะคะมันจะเป็นสีฟ้านะคะ ถ้าเราคลิกไปแล้วนะคะมันจะเป็นสีฟ้าจากนั้นเราก็มาที่หน้าฉากหลังนะคะมันจะมี3หน้าด้วยกันนะคะคล้ายๆตัวละครเลยใช่ไหมคะโค้ดนะคะ ฉากหลังเสียงนะคะถ้าเป็นของตัวละครนะคะมันจะเขียนว่าโค้ดนะคะตัวละครนะคะหรือว่าคอสตูมนะคะแล้วก็เสียงใช่ไหมคะแต่ว่าพอเป็นเกี่ยวกับฉากหลังนะคะอันนี้หน้าที่2มันก็เขียนคำว่าฉากหลังนั่นเองนะคะก็คือออกแบบฉากหลังนะคะจากที่นักเรียนได้ทราบกันดีนะคะว่าสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้2แบบนะคะคือแบบเวกเตอร์กับ bitmap นะคะเรามาดู bitmap กันดีกว่านะคะว่ามันแตกต่างกับเวกเตอร์ยังไงนะคะเรามาดูเครื่องมือ bitmap นะคะ bitmap ตรงนี้นะคะนักเรียนสามารถที่จะทำไมคะขยายนะคะเห็นไหมคะ ขยายได้นะคะ ขยายหน้าจอได้นะคะ หรือแม้กระทั่งปรับเปลี่ยนมุมนะคะวาดเพิ่มเติมนะคะก็ได้นะคะเห็นไหมคะ หรือว่านะคะ ย้อนกลับนะคะ หรือว่าถ้า วาดไปแล้วนะคะอยากลบก็ได้นะคะลบฉากพื้นหลังด้วยก็ได้เช่นกันนะคะเห็นไหมคะ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็ย้อนกลับใช่ไหมคะเพิ่มตัวอักษรนะคะ พิมพ์ตัวอักษรก็ได้เห็นไหมคะ เล็กๆนะคะ อาจจะเห็นไม่ชัดนะคะคุณครูมาไว้ข้างบนนะคะอาจจะพิมพ์ชื่อของนักเรียนก็ได้นะคะชื่อนะคะชื่อ อะไรนะเกตนะคะชื่อเกตใช่ไหมคะอยากนำมาไว้ตรงข้างล่างตรงกลางนะคะก็ได้นะคะ มันก็จะโชว์ตรงเวทีด้วยนะคะด้านบนใช่ไหมคะ หรือว่าจะเพิ่มสี่เหลี่ยมวงกลมได้ตามปกติเลยเห็นไหมคะ ปรับ เราต้องการที่จะเป็นป้ายชื่อนะคะอยู่ข้างบนนะคะสมมตินะคะ ป้ายชื่อเราอยากได้เป็นสี เหลืองนะคะสมมตินะคะ ส่วนเส้นขอบนะคะอยากได้เป็นสี สีดำนะคะ ก็ได้นะคะสามารถที่จะเลือกได้นะคะนักเรียน สามารถที่จะปรับแต่งได้นะคะ สีแดงนะคะสีดำ ก็ได้นะคะ อยากได้ขอบหนาบาง ก็สามารถที่จะปรับได้เช่นกันนะคะแต่ว่าต้องคลิกก่อนนะคะแล้วค่อยปรับนะคะ มันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาชื่อของคุณครูเนี่ยไปไว้ตรงกลางนะ ก็ได้ใช่ไหมคะ ขยายนะคะเห็นไหมคะ มันก็จะได้เช่นกันนะคะอันนี้ก็คือการออกแบบฉากพื้นหลังแบบ bitmap นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแบบเวกเตอร์เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะปรับแต่งแตกต่างกับ bitmap อย่างไรนะคะจากนั้นเราก็มาคลิกการเปลี่ยนแปลงข้างล่างใช่ไหมคะเป็นเวกเตอร์นะคะ ตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นเวกเตอร์แล้วนะคะ เครื่องมือเนี่ยมันก็จะคล้ายๆ bitmap เลยนะคะนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอันแรกเนี่ยพู่กันนะคะใช้ทำอะไรนะคะใช้วาดเหมือนกันนะคะเห็นไหมคะวาดพื้นหลังนะคะวาดต่างๆนะคะเหมือนกันนะคะ อันที่สองนะคะมีเส้น นะคะสร้างเส้นเหมือนกันนะคะหรือว่าแม้กระทั่งจะวาดวงกลมนะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะสี่เหลี่ยมก็มีเหมือนกันนะคะตัวอักษรนะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะเห็นไหมคะ แต่ว่านะคะเครื่องมือที่จะแตกต่างกันไปนิดหน่อยนะคะก็คือถังสีนะคะถังสีตรงนี้เป็นการทำไมคะ เทสีพื้นนะคะสีพื้นหลังนั่นเองนะคะเห็นไหมคะ ครูสามารถที่จะเทพื้นหลังนะคะได้นะคะ อยากได้ข้างหลังเป็นสีม่วงเข้ม นะคะ ก็สามารถที่จะทำได้เห็นไหมเอ่ย หรือว่าคุณครูต้องการที่จะปรับพื้นหลังเป็นสีฟ้านะคะ ฟ้า เข้มๆหน่อยนะคะคุณครูก็สามารถที่จะปรับได้เห็นไหมเอ่ยแม้แต่ถนนนะคะถนนคุณครูอยากให้เป็นสีแดงนะคะสมมตินะคะครูก็สามารถที่จะปรับได้นะคะอันนี้นะคะก็คือเป็นของเวกเตอร์นะคะถ้านักเรียนต้องการที่จะปรับแต่ละส่วนนะคะพื้นหลัง ของโปรแกรมที่ของเขามีมาให้นะคะอันนี้ก็สามารถที่จะปรับได้นะคะในแบบเวกเตอร์นะคะก็สามารถที่จะปรับได้แบบนี้เลยนะคะถ้าเป็น bitmap นะคะมันไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะคะอันที่สองต่อมานะคะยางลบนะคะยางลบในที่นี้นะคะลบพื้นหลังเหมือนกันนะคะหายไปหมดเลยนะคะเห็นไหมเอ่ย มันลบนะคะลบพื้นหลังไปเลยนะคะนักเรียน คุณครูขออนุญาตกลับก่อนนะคะ ต่อมานะคะลูกศรนะคะมีคล้ายๆกันเลยนะคะแต่ว่ามันจะขยายไม่ได้นะคะ ขยายได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะมันจะเอามาตัดนะคะเห็นไหมคะ ตัดเป็นส่วนๆนะคะแยกเป็นส่วนๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น bitmap นะคะลูกศรนะคะสามารถที่จะใช้ในการขยายนะคะแต่ว่าไม่สามารถที่จะทำไมคะ ตัดแบบนี้ได้นะคะ เราตัดบางส่วนแล้วก็ขยายก็ได้นะคะเห็นไหมคะ อันนี้คือข้อดีของเวกเตอร์นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นลูกศรธรรมดานะคะไม่สามารถที่จะตัดได้นะคะ เพียงแต่ว่าทำไมคะสามารถที่จะขยายนะคะเคลื่อนย้ายต่างๆได้นะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะแปรเปลี่ยนฉากพื้นหลังนะคะหรือว่า พื้น ต่างๆได้นะคะพื้นหลังคาพื้นถนนพื้น ท้องฟ้านะคะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ อันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่าง bitmap นะคะแล้วก็ vector นั่นเองนะคะ ค่ะต่อมานะคะเราก็จะมาทำคำถามหลังเรียนกันนะคะงานในวันนี้ของเราใช่ไหมคะ เกี่ยวกับโปรแกรม Scratch เบื้องต้นนะคะหรือว่า คำถามหลังเรียนที่เราได้เรียนกันวันนี้นะคะก่อนอื่นนะคะเรามาดูกันนะคะคำชี้แจงนะคะบอกว่าให้นักเรียนนะคะตอบคำถามต่อไปนี้นะคะคำถามของคุณครูเนี่ยมีแค่3ข้อนะคะง่ายๆเลยนะคะ1นะคะคำถามที่1ถามว่าการเพิ่มฉากหลังนะคะมีประโยชน์อย่างไรนะกับการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ นักเรียนคิดว่าการเพิ่มฉากหลังนะคะมีประโยชน์อย่างไรคะ กับงานของนักเรียน เขียนคำตอบลงไปเลยนะคะ คำตอบนะคะก็คือทำให้ผลงานนั้นนะคะน่าดึงดูดใช่ไหมคะน่าสนใจแล้วก็สวยงามยิ่งขึ้นนะคะถ้านักเรียนเอา พื้นหลังนะคะที่เป็นสีขาวธรรมดานะคะกับพื้นหลังที่เป็นทุ่งหญ้านะคะนักเรียนคิดว่าอันไหนน่าสนใจแล้วก็สวยงามกว่ากันคะก็ต้องเป็นพื้นหลังที่เป็นทุ่งหญ้าสวยงามใช่ไหมคะต่อมานะคะข้อที่2นะคะถามว่าการเพิ่มฉากนะคะพื้นหลังนะคะสามารถเลือกการอัปโหลดรูปภาพพื้นหลังได้นะคะ การเพิ่มพื้นหลังได้นะคะมีการเพิ่ม4วิธีด้วยกันนะคะมีอะไรบ้างนะคะ ที่เราเรียนก่อนหน้านี้นะคะจำได้ไหมเอ่ยมี4วิธีนะคะมีอะไรบ้างคะ1นะคะก็คือการอัปโหลดฉากหลังนะคะก็คืออัปโหลดจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของนักเรียนเองนะคะ2นะคะเซอร์ไพรส์นะคะเซอร์ไพรส์ในที่นี้นะคะเหมือนเป็นการสุ่มใช่ไหมคะเมื่อคลิกเข้าไปนะคะมันก็จะสุ่มรูปภาพมาให้นักเรียนนั่นเองนะคะ3นะคะวาดรูปนะคะนักเรียนสามารถที่จะวาดรูปออกแบบเองได้นะคะหากนักเรียนเนี่ยทำไมคะ ต้องการเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ4นะคะเลือกฉากหลังนะคะเลือกฉากหลังในที่นี้นะคะก็เลือกฉากหลังของโปรแกรม Scratch นะคะที่เขามีมาให้นั่นเองนะคะที่เขาแยกหมวดหมู่ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ต่อมานะคะข้อที่3นะคะการปรับแต่งรูปภาพพื้นหลังนะคะสามารถปรับแต่งได้2วิธีด้วยกันนะคะยังจำได้ไหมเอ่ยว่ามีวิธีอะไรบ้างคะ2วิธี1นะคะการแปลงแบบ bitmap ใช่ไหมคะ2ก็คือการแปลงเป็นเวกเตอร์นั่นเองนะคะ เก่งมากนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาสรุปบทเรียนกันในวันนี้นะคะบทเรียนที่เราได้เรียนกันวันนี้นะคะก็คือการเรียนเกี่ยวกับโปรแกรม Scratch นะคะการเพิ่มฉากนะคะการปรับแต่งรูปภาพฉากหลังนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยครูก็จบบทเรียนแล้วนะคะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้เนี่ยครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ